สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher มิ้งในวิชาเกมการศึกษานะคะ วันนี้ Teacher มิ้งมีเกมสนุกๆให้เด็กๆได้เล่น ก็คือเกมจับคู่ภาพเหมือนค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ
ภาพแรกเป็นภาพของสับปะรดนะคะ ภาพที่1ภาพที่2แล้วก็ภาพที่3เด็กๆลองสังเกตนะคะ ว่าภาพไหนเหมือนกันคะ ถูกต้องค่ะ ภาพที่2นั่นเองค่ะ ภาพต่อไปค่ะเด็กๆ เป็นภาพของสตรอเบอรี่ค่ะ ภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3ภาพไหนที่เหมือนกันคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ภาพที่3นั่นเองค่ะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพส้มนะคะ ภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าภาพไหนเหมือนกันคะ ถูกต้องค่ะ ภาพที่2นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นภาพแอปเปิลค่ะ ภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3เด็กๆสังเกตดูนะคะ ว่าภาพไหนเหมือนกันคะ ถูกต้องค่ะ ภาพที่1ค่ะ ภาพต่อไป ภาพองุ่นค่ะ ภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3ภาพไหนเหมือนกันคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ภาพที่2นั่นเองค่ะ ภาพสุดท้าย ภาพแตงโมค่ะ ภาพที่1ภาพที่2แล้วก็ภาพที่3เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าภาพไหนเหมือนกันคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ภาพที่3ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เกมของ Teacher มิ้งสนุกไหมคะ ไว้คราวหน้า Teacher มิ้งจะหาเกมสนุกๆให้เด็กๆได้เล่นอีกนะคะสำหรับวันนี้ Teacher มิ้งไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย